สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 168 Channel นะครับ วันนี้นะครับผมมาปรับลดราคานะครับ รถคันนี้นะครับเป็น Vigo TRD Sport นะครับปี 2013 นะครับจดทะเบียนตรงปี คันนี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมทำคลิปคันนี้ไป EP ที่เท่าไหร่นะ ผมก็จำไม่ได้ EP เท่าไหร่วะอ่ะเดี๋ยวลองไปไล่ดูนะครับ แต่ว่าคันนี้ผมมารีวิวอีกรอบนึงนะครับ ผมปรับราคานะครับ คลิปนั้นผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 419,000 บาทนะครับ แต่คันนี้นะครับผมปรับตั้งราคาลดลงนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกรอบนึงนะครับ รถคันนี้เป็นปี 2013 นะครับ จดทะเบียนตรงปีนะครับ เป็น Vigo Prerunner นะครับ ตัวนี้เครื่อง 2.5 VN Turbo นะครับ 144 แรงม้านะครับ คันนี้ชุดแต่ง TRD แท้รอบคันนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าสวยดีนะครับ ตัวนี้ พร้อมใช้งานผมได้ดูแลเรื่องการ service นะครับ ดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย สายพานทุกเส้นนะครับแม็กไลเนอร์เปลี่ยนใหม่ด้วยคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกรอบนึงนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาเลยนะครับ จากราคา 419,000 บาท ผมลดเหลือ 399,000 บาทนะครับ ราคานี้ราคาเงินสดนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ผมมีไฟแนนซ์บริการนะครับอ่ะเรามาดูรอบๆตัวรถกันอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ คันนี้เดี๋ยวให้ตากล้องมาถ่ายด้านหน้านะครับ ก็คือเป็นชุดแต่ง TRD นะครับ TRD แท้ TRD Sport นะครับ TRD แท้เดิมจากโรงงานนะครับ ก็จะมีสเกิร์ตหน้านะครับสเกิร์ตหน้า TRD นะครับนี่สเกิร์ตหน้า TRD ก็คือเป็น TRD มาจากโรงงาน แล้วก็สเกิร์ตเนี่ยก็จะติดตั้งไฟ daylight ของโรงงานนะครับ เป็น daylight ของ Toyota เลยนะครับ เป็นชุดแต่งของโรงงานนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งนี้นะครับ ก็จะติดสติกเกอร์ตรงนี้เพิ่มนะครับ เป็น TRD Sport นะครับ ผมได้เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ผมติดเพิ่มเองนะครับTRD สวยนะครับ คันนี้เป็นสีดำสีดำเดิมแท้จากโรงงานนะครับ แต่ว่ามีการเก็บสีบ้าง สีดำเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของการเก็บสีอยู่แล้วนะครับ TRD ข้างหลังนะครับ ผมก็ได้ติดใหม่นะครับ ก็คือจริงๆอ่ะรุ่นนี้มันเป็น TRD ตัวใหญ่นะครับ แต่ว่ามันดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผลก็คือมันไม่ค่อยสวยว่างั้นเถอะครับ ผมก็ได้จัดสติกเกอร์ตัวใหญ่ให้นะครับ ชุดใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องก่อนนะครับอ่ะห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องคันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับแล้วผมรีวิวแบบละเอียดอีกรอบนึงนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับ เข้ามาทีหลังแล้วดูไม่ทันก็คือยังไม่ทันได้ดูคันนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ถ่ายอีกรอบนึงนะครับอ่ะดูด้านซ้ายจากตัวรถนะครับ ด้านซ้ายนะครับ หน้าเดิมคันหน้าเดิมนะครับ ตัว L ยังอยู่ครบนะครับ ตัว L เม็ดอาร์คยังกลมอยู่นะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบเพจไม่เคยขยับนะครับ ตัวนี้เนี่ยฮะเพจไม่เคยขยับ แล้วก็น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับคันนี้ น็อตฝากระโปรงสวยนะครับไม่เคยขยับเลยนะครับแล้วก็คานหน้านะครับคานหน้าเนี่ยก็จะเป็นคานหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับดูฮะมีตัวเลขอยู่นะครับตัวเลขยังอยู่ครบนะครับแล้วก็หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำเดิมจากโรงงานโตโยต้านะครับหม้อน้ำไม่เคยเปลี่ยนนะครับนี่ฮะ หม้อน้ำไม่เคยเปลี่ยน เรามาดูด้านขวานะครับด้านขวาของตัวรถนะครับดูเม็ดอาร์คด้านขวานะครับก็ยังไม่เคยขยับนะครับเม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับเม็ดอาร์คสวยเดิมจากโรงงานแล้วก็ตัว R ยังอยู่ครบนะครับ แก้มไม่เคยเปลี่ยนนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับแก้มนี้เป็นแก้มเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่เคยขยับนะครับ ก็ถือว่าสวยเดิมนะครับแล้วก็ฝากระโปรงนะครับดูยังไงแท้เดิมโรงงานเราจิกดูเลยนะครับ จิกดูเลยก็คือตัวนี้นะครับเป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับ ตัวนี้ สายพาน timing เปลี่ยนแล้วสายพานหน้าเครื่องจัดให้นะครับสายพาน timing สายพานหน้าเครื่องเปลี่ยนให้หมดนะครับคือ ลูกค้าซื้อไปก็เริ่มต้นจากลูกค้าเลยนะครับเริ่มต้นจากลูกค้าเลยขออภัยนะครับบ้านผมติดถนนรุ่นนี้นะครับเป็นตัว Vigo Champ นะครับเป็นตัวแชมป์แท้นะครับแชมป์แท้รุ่นนี้ก็จะมีระบบเบรก ABS นะครับเพราะว่าเป็นตัว E นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง144แรงม้าเนี่ยก็จะมี เป็น VN Turbo นะครับก็จะ มันจะมีตั้งแต่รุ่น120ก็มีนะครับตัวนั้นไม่ใช่ VN Turbo นะครับอ่ะเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังของตัวรถนะครับรถเนี่ยบางเดิมมากนะครับรถบางเดิมมาก เอาเรามาดูด้านหลังของตัวรถกัน ด้านหลังของตัวรถนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพับเดิมจากโรงงานเดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายใกล้ๆนะครับรถไม่เคยขยับตัดต่อหรือเจียแต่งนะครับพับเดิมจากโรงงานรอยเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้คันหลังก็จะเป็นคันหลังกระบะเดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยตัดต่อนะครับไม่เคยเปลี่ยนกระบะเปลือกข้างนะครับเรามาดูด้านขวานะครับด้านขวาของตัวรถฝั่งข้างหลังนะครับก็จะเป็นพับเดิมจากโรงงานอยู่นะครับรายงานตรงนะครับเป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานอยู่นะครับก็แม็กไลเนอร์นะครับผมก็ได้จัดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแม็กไลเนอร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกรด A นะครับอย่างหนานะครับ เป็นเกรด A อย่างหนานะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่รถมือ2มันก็ต้องมีการ ที่ว่าการบรรทุกรถกระบะนะครับมันต้องมีการบรรทุกหรือมีร่องรอยในการใช้งานอยู่แล้วนะครับผมก็เลยจัดเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เลยนะครับเกรด A ตัวนี้นะครับมูลค่า 7,900 บาทนะครับตัวนี้นะ 7,900 นะครับ ผมก็ได้จัดทำการจัดเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับรถบางเดิมนะครับตัวนี้ฝากระโปรงแท้นะครับฝากระโปรงแท้นะครับเนี่ยฮะมีน้ำหนักนะครับถ้าเกิดว่าฝากระโปรงของเทียมหรือว่าเคยเปลี่ยนมาเนี่ยเหล็กมันจะบางแล้วน้ำหนักมันจะเบานะครับอันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับตัวนี้เป็น Vigo Champ Prerunner สีดำแท้จากโรงงานเป็นตัวชุดแต่ง TRD เดิมจากโรงงานด้วยนะครับอ่ะเรามาดูฝั่งนี้นะครับ นอกจากจะเดิมแล้วนะครับ ยังบางด้วยนะครับ เดิมแล้วยังบางด้วยนะครับเนี่ยฮะ บาง บางมากนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูภายในอีกทีนะครับ เดี๋ยวผม ชี้แจงรายละเอียดข้างนอกก่อนนะฮะบางเดิมนะครับ เป็น VN Turbo นะครับ รถไม่เคยตัดต่อสายไฟนะครับ ไม่เคยจูนกล่องหรือแมปกล่องเครื่องยนต์นะครับอ่ะเรามาดูล้อนะครับ สเปคล้อนะฮะ สเปคล้อก็จะเป็นล้อ TRD นะครับ จริง ๆ มันจะอีกลายหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมได้ล้อ TRD ชุดนี้มาจริง ๆ อ่ะรถคันนี้มันจะเป็นล้อขาว ล้อสีเทานะครับ เป็นล้อรีโวมา แต่ว่ามันไม่ลงตัวผมก็เลยมาจัดชุดให้ใหม่นะครับ ก็จะมียางเนี่ยปี 2020 นะครับ ยางปี 2020 นะครับ ยางปี 2020 แล้วก็สเปคยางนะครับ ตัวนี้จะเป็น 265 นะครับ265 65 R17 นะครับ ตัวนี้ยางเป็นปี 2020 คือใช้แบบยาวๆนะครับ ดอกนุ่มๆนะครับอ่ะเรามาถามว่ารถ TRD นะครับ เป็นชุดแต่ง TRD เดิมจากโรงงานนะครับ ถามว่ามันแตกต่างจาก Vigo ตัวธรรมดายังไงนะครับ 1 เลยชุดแต่ง 2 ภายในนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ พวกสติกเกอร์ พวกล้อแม็กนะครับ แล้วก็แรงม้าเท่าเดิมเครื่องตัวเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าแตกต่างกันชุดแต่ง แล้วก็ช่วงล่างจะหนึบกว่าเป็น ช่วงล่างจะหนึบกว่าวีโก้ทั่วไปนะครับวีโก้ทั่วไปเนี่ยเป็นวีโก้ทั่วไปคือรถบ้านทั่วไปเลยไม่ใช่ TRD เนี่ยช่วงล่างก็จะไม่หนึบเหมือนตัวนี้นะครับ มันก็ออกแนวสปอร์ตหน่อยประมาณนี้นะครับ เพราะว่าโช้คเนี่ยเซตมาสำหรับTRD นะฮะมันก็จะหนึบๆหน่อย แล้วก็ตรงนี้นะครับแตกต่างจากรุ่นเดิมก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ มีเนียมดำนะครับ บันไดเป็นมีเนียมดำนะครับของ TRD นะครับ แล้วก็กันชนหลังนะครับ นอกจากสเกิร์ตหน้าแล้วกันชนหลัง กันชนหลังก็จะเป็นของ TRD เดิมจากโรงงานนะครับนี่ฮะ TRD Sport นะครับ ถ้าลูกค้า FC ท่านไหนนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ทันคันนี้นะครับ ผมรีวิวอีกรอบนึงนะครับ อ่ะ เรามาดูภายในนะครับ นอกจากรถบางนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ผมรายงานตรงนะครับ แล้วก็เสาภายในนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเลยนะครับเริ่มจากประตูนะครับ ประตูเนี่ยไม่เคยขยับนะครับน็อตเดิมนะครับ ไม่เคยขยับทำสีนะครับ ไม่เคยถอดนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะครับ สติกเกอร์พวกนี้หาซื้อไม่ได้นะครับ หาซื้อได้ยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์นะครับ ตัวนี้เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คเนี่ยค่อนข้างที่จะเดิมมากนะครับ อันนี้เม็ดเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่เคยขยับหรือเจียแต่งนะครับ ไม่เคยตัดต่อหรือเจียแต่งนะครับ รถไม่เคยจมน้ำด้วยนะครับคันนี้ อ่ะฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมอธิบายไปเป็นฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ แล้วก็ชุดแต่งภายในนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะ TRD เดิมจากโรงงานนะครับ อันนี้เป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรนะ ก็คือเป็นเบาะเดิมจากโรงงาน เป็นชุดแต่ง TRD นะครับ โอเคครับเนี่ยฮะถือว่าสวยนะครับชุดแต่ง TRD ถือว่าสวยมากนะครับแล้วก็ภายในนะครับก็จะตัดโทนดำนะครับถือว่าเป็น TRD Sport แท้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะครับที่เท้าแขนกลางนะครับ เก๊กลางก็จะเป็นหนังหุ้มนะครับอันนี้คือชุดแต่ง TRD แท้นะครับอ่ะเราไปดูฝั่งโน้นนะครับ เรามาดูฝั่งนี้นะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้ดีนะครับจอดหลายวันก็ติดนะครับ ตัวนี้ Airbag ไม่มีนะตัวนี้ Airbag ยังไม่มีครับ Airbag ยังไม่มีนะครับอ่ะเรามาดูฝั่งนี้นะครับ กุญแจมีมาให้2ดอก3ดอก4ดอกกับน่าจะเป็นล็อกคลัตช์ล็อกเบรกนะครับลูกค้าได้ติดตั้งล็อกเบรกมาให้นะครับก็คือเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับแล้วก็เบาะฝั่งนี้ก็จะเป็นโทนดำเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีภายในนะครับที่แตกต่างกันออกไปก็คือมันจะเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับเป็นลวดลายถือว่าสวยนะครับ เนี่ยฮะเป็นสปอร์ตครับทรงสปอร์ตลวดลายถือว่าสวยมากนะครับก็จะมีโทนตัดส้มแถบส้มนิดๆนะครับ ถือว่าสวยนะครับรถเดิมนะครับฝั่งนี้ดูเสา A เสา B นะครับ รายงานตรงนะครับเสา A เสา B เนี่ย เดิมจากโรงงานนะครับเสา A เสา B เดิมจากโรงงาน ตากล้องถ่ายแบบชัดๆนะครับให้ดูนะครับ ต้องขออภัยลูกค้านะครับที่เคยเข้ามารับชมคันนี้แล้วนะครับแต่ว่าผมก็อธิบายถ่ายให้อีกรอบนึงเผื่อคนที่ยังเข้ามาไม่ทันนะครับแล้วก็จัดโปรโมชั่นลดไปอีกนะครับอ่ะ ดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้น็อตไม่เคยขยับครับน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมจากโรงงานนะครับก็คือไม่เคยขยับทำสีนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับสติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับพวกนี้จะเป็นลิขสิทธิ์นะครับจะหาซื้อได้ยากมากนะครับประตูปิดนิ่มนะครับประตูปิดนิ่มทั้ง4บานเลยนะครับด้านหน้าเก๋งบานหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน ระบบไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้านะครับตัวนี้พับข้างไฟฟ้าแล้วนะครับก็จะมีไฟมุมกระจกนะครับแล้วก็แตกต่างกันตรงนี้นะครับชุดแต่ง TRD นะถ้าเป็น Vigo ทั่วไปนะครับไม่ใช่ TRD นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับแต่ว่า TRD ก็จะเป็นโทนดำเข้ากับตัวรถถือว่าดุดำนะครับดุดำแล้วก็ออกสปอร์ตมากนะครับรุ่นนี้คันนี้นะครับบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์คันนี้ผมดูแลอะไรบ้างคันนี้ผมเช็คระบบเบรกให้นะครับเบรกก็มีอาการสั่นผมก็ได้ไปเจียจานให้เรียบร้อยนะครับให้พี่ยมจัดการให้นะครับเช็คระบบเบรกระบบคลัตช์นะครับแล้วก็ มันตามอายุครับตามอายุผมก็ต้องเช็คเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับไม่ใช่รถย้อมแมวนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเรื่องการย้อมแมวรถย้อมแมวเนี่ยกับการเก็บงานไม่เหมือนกันนะครับลูกค้า รถย้อมแมวเนี่ยย้อมแมวนี่หมายถึงว่าเอารถหลายๆคันมาประกอบให้เป็นรถถูกกฎหมายเช่นรถอุบัติเหตุรถสวมทะเบียนรถที่ว่ามันมาไม่ถูกต้องหรือไม่เดิมจากโรงงานนั่นคือรถย้อมแมวนะครับเดี๋ยวผมให้ความรู้ไปด้วยนะครับก็คือรถ จริงๆอ่ะถ้าเม็ดอาร์คเดิมเราต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปดีกว่านะครับว่า รถย้อมแมวกับรถไม่ย้อมแมวเป็นยังไง เราต้องดูรถมือสองยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปหน้าแล้วกัน แต่คลิปนี้นะครับ ผมมารีวิวอีกรอบนะครับเผื่อลูกค้า FC ท่านใดที่มากด Subscribe ทีหลัง อาจจะไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับ คันนี้นะครับผมเปิดราคานะครับย้ำนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ อ่ะ 49,000 ใช่ไหม 49,000 ไม่เป็นไร อ่ะลดอีกแล้วกันนะครับ เหลือ 399,000 อ่ะโอเคครับ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาท คันนี้ผมลดให้เลยนะครับ ก็ในช่วงโควิดด้วยนะครับ ราคาเงินสดนะครับ 399,000 บาทนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปต้นคลิปเปิดไป 49,000 ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ได้ครับ
รถกระจายนะครับ รถกระจาย รถก็ให้นะครับ รถก็ให้ รถก็ให้นะครับ ลดราคานะครับกับอะไรนะ ลดราคากับรถนะครับ ผมให้หมดนะครับอ่ะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ 168 Channel ผมต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันทุกคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ